ปี 1870 ในอเมริกา มีชายคนหนึ่งกำลังวางแผนปฏิบัติการลับที่จะเปลี่ยนโลก เขาไม่ได้ใช้กระสุนหรือดาบ แต่ใช้สมองและกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เฉียบขาด จนทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีคนแรกของอเมริกาภายในเวลาเพียงแค่ 10 ปี เขาคนนี้ทำธุรกิจอะไร มีเทคนิคการทำธุรกิจแบบไหน เดี๋ยววันนี้แกะรอยโลกลงทุนจะเล่าให้ฟังค่ะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำการลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับชายคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยทีเดียว ซึ่งคนคนนั้นก็คือ John D. rockefeller นั่นเองค่ะ และถ้าถามว่าเขารวยแค่ไหน ก็ถ้าเอาเงินของเขาในสมัยนั้นมาคิดเป็นเงินยุคปัจจุบันจะมีค่าหลายพันล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่เรื่องเงินค่ะ เพราะเขายังเป็นคนที่สร้างอาณาจักรธุรกิจน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเขาเองก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย มาดูกันว่าเขาทำยังไงถึงได้ร่ำรวยขนาดนี้ และเราจะนำบทเรียนเหล่านี้มาใช้ในการลงทุนยุคปัจจุบันได้ยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ john D. rockefeller หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ จอห์นเดวิสัน rockefeller เขาเกิดและโตในครอบครัวชาวไร่ธรรมดาธรรมดาในรัฐนิวยอร์กค่ะ และก่อนที่เขาจะมาเป็นเจ้าพ่อแห่งอาณาจักรน้ำมัน ชีวิตวัยเด็กของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะพ่อของเขาวิลเลียมเอเวอรี่ rockefeller เป็นพ่อค้าขายยาหลอกลวงที่เดินทางไปทั่ว บางครั้งก็ปลอมเป็นคนหูหนวกเพื่อขายยาปลอมและสมุนไพรต่างๆ ที่สำคัญคือเขามีชื่อเล่นว่าเดวิลบิลหรือบิลปีศาจนั่นเองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นพ่อของจอห์นยังใช้ชื่อปลอมว่าดร.วิลเลียมเลวิงสตันและแกล้งเป็นหมอตาหมอหู พ่อของเขามักจะหายตัวไปเป็นเดือนๆทำให้แม่ต้องเลี้ยงลูก 6 คนคนเดียว แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งนี้สอนให้จอห์นมีความรับผิดชอบ และรู้จักพึ่งพาตัวเองตั้งแต่เด็กค่ะ จนในปี 1855 พ่อก็แอบไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นโดยที่ภรรยาไม่รู้ บอกเลยว่าเป็นคุณพ่อที่สร้างปัญหาสุดๆ ในขณะที่แม่ของเขา เอไลซาเดวิสัน เรียกได้ว่ามีนิสัยตรงข้ามกับพ่อเลยค่ะ เพราะเธอเป็นคนเคร่งศาสนา และสอนลูกๆให้ประหยัดอดออม ซื่อสัตย์สุจริต ในส่วนของจอห์นเขาก็แสดงให้เห็นถึงความมีพรสวรรค์ด้านการเงินตั้งแต่ยังเป็นเด็กแล้วค่ะ เพราะตอนอายุ 7 ขวบเขาเลี้ยงไก่งวงแล้วเอาไข่ของมันไปขาย ตอนอายุ 13 ขวบก็ให้เพื่อนบ้านกู้เงิน 50 ดอลลาร์ โดยคิดดอกเบี้ย 7% ต่อปี ฟังไม่ผิดค่ะ อายุแค่ 13 ก็เป็นเจ้าหนี้คนอื่นแล้ว นี่แหละนะ คนมันจะรวย ซึ่งบทเรียนที่สำคัญมากๆที่ทำให้เขามีพรสวรรค์ด้านการเงิน คือพ่อแม่ของเขาสอนให้เขาบันทึกรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่เด็ก ซึ่งนี่แหละค่ะที่เป็นพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จในอนาคตของเขา ในปี 1855 เขาอายุ 16 ปี และจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยม แล้วไปเรียนต่อหลักสูตรบัญชีระยะสั้น 3 เดือน หลังจากนั้นก็ออกหางานทำเลยค่ะ เขาไปสมัครงานหลายที่ถูกปฏิเสธอยู่หลายครั้ง แต่แล้วในวันที่ 26 กันยายน ปี 1855 บริษัท Hewitt and Tuttle ในคลีฟแลนด์ก็รับเขาเป็นผู้ช่วยนักบัญชี เงินเดือนเริ่มต้น 50 เซนต์ต่อวัน เปรียบเทียบกับปัจจุบันก็ประมาณ 400 บาทต่อวันค่ะ ที่น่าสนใจคือจอห์นถือว่าวันที่ 26 กันยายนนี้สำคัญกว่าวันเกิดของเขาซะอีก โดยเขาตั้งชื่อให้วันนี้ว่า Job Day และเฉลิมฉลองไปกับมันในทุกๆ ปี เขาเคยพูดว่าอนาคตทั้งหมดของฉันขึ้นอยู่กับวันนั้น และฉันมักจะตัวสั่นเมื่อถามตัวเองว่าจะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ได้งานนั้น ในช่วงแรกเขาทำงานหนักมาก ไปทำงานตั้งแต่เช้ามืดกว่าจะกลับก็ดึกแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาพิเศษคือแทนที่จะเอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยเหมือนเด็กหนุ่มทั่วไป เขากลับเก็บเงินส่วนใหญ่ไว้ลงทุน ซึ่งนี่คือหลักการ pay yourself first ที่นักลงทุนยุคปัจจุบันยังใช้กันอยู่นั่นเองค่ะ และเอาจริงๆ ถ้าเราย้อนไปดูตัวเองตอนได้เงินเดือนงวดแรก เราเอาไปซื้ออะไรกันบ้างคะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ โทรศัพท์ใหม่ แต่ john d. rockefeller คนนี้เอาไปซื้ออนาคตของตัวเองแทนค่ะ ในปี 1859 สงครามกลางเมืองอเมริกาก็ปะทุขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ว่าจอห์นจะเป็นคนต่อต้านการเป็นทาส แต่เขาไม่ได้ไปเป็นทหาร แทนที่จะไปรบ เขากลับได้รับการยกเว้นเพราะเป็นหัวหน้าครอบครัว และจ้างคนอื่นไปเป็นทหารแทน ซึ่งเป็นเรื่องปกติในยุคนั้นค่ะ และนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ เพราะจอห์นได้เริ่มก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการ โดยเขาได้หุ้นกับเพื่อนที่ชื่อมอริส บี คลาร์กทำธุรกิจซื้อขายสินค้าทางการเกษตร ชื่อบริษัทว่า Clark and Rockefeller และธุรกิจของเขาทำกำไรได้ดีมาก เพราะสงครามกลางเมืองอเมริกาทำให้ความต้องการในเสบียงอาหาร ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร เนื้อ ขนมปัง มีมากกว่าปกติ แต่พอสงครามสงบลง ผลกำไรในธุรกิจนี้ก็เริ่มลดลงตามไปด้วยค่ะ ทั้งคู่จึงนำเงินกำไรที่ได้จากธุรกิจนี้ ไปเป็นทุนให้พวกเขาเข้าสู่ธุรกิจน้ำมันค่ะ เพราะในปี 1859 นี้ได้มีการค้นพบน้ำมันในรัฐเพนซิลเวเนีย ตอนนั้นผู้คนใช้น้ำมันวาฬในการจุดโคมไฟ แต่ปลาวาฬหาได้ยากและแพงมาก การค้นพบน้ำมันดิบนี้จึงเหมือนกับการค้นพบทองคำทุกคนแห่กันไปขุดน้ำมันเหมือนยุคตื่นทองนั่นแหละค่ะ แต่ปัญหาคือตลาดน้ำมันในยุคนั้นมีระบบที่ยุ่งเหยิงมาก ราคาผันผวนรุนแรง วันหนึ่งราคาอาจจะสูงมาก แต่พอมีคนขุดเจอเยอะๆ ราคาก็ตกลงไปแบบฮวบฮาบ อีกทั้งหลายคนที่ทำโรงกลั่นน้ำมันก็ดูเหมือนจะไปไม่รอด เพราะโรงกลั่นจะเก็บ 60% ของน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันก๊าซ ส่วนอีก 40% ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ก็ต้องทิ้งลงแม่น้ำไปแบบเสียเปล่าค่ะ และสถานการณ์นี้แหละค่ะ ที่ john d. rockefeller แสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ของอเมริกาได้ เพราะในขณะที่คนอื่นเห็นโอกาสรวยเร็วจากการขุดน้ำมันอย่างเดียว แต่เขากลับเห็นปัญหาที่แท้จริง นั่นคือระบบการกลั่นและการจำหน่ายที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ โดยเขาคิดว่าแทนที่เราจะไปแข่งกันขุดน้ำมันทำไมเราไม่สร้างระบบที่ทำให้น้ำมันดิบเหล่านี้ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริงล่ะ จนในปี 1870 เขาจึงตัดสินใจลงทุนในธุรกิจการกลั่นน้ำมัน และก่อตั้ง Standard Oil Company ขึ้นมา ในวัยเพียง 31 ปีเท่านั้นค่ะ แต่แทนที่โรงกลั่นของเขาจะเอาน้ำมันอีก 40%ที่ใช้ไม่ได้ไปทิ้งลงน้ำเหมือนคนอื่นเขา แต่เขากลับเอามันมาขายในรูปแบบของน้ำมันหล่อลื่น ปิโตรเลียมเจลลี่ น้ำมันดิน และผลิตภัณฑ์อื่นๆแทน เฉียบมาก แต่นอกจากการมองเห็นถึงปัญหาที่คนอื่นมองไม่เห็นแล้ว จอห์นเองก็มีเทคนิคการทำธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เทคนิคที่ 1 vertical integration จอห์นไม่ได้แค่ทำธุรกิจกลั่นน้ำมันธรรมดาธรรมดา แต่เขาทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยค่ะ โดยเขาสร้างโรงงานผลิตถังน้ำมันเอง แทนที่จะไปซื้อจากที่อื่น ซื้อรถไฟมาขนส่งเอง สร้างท่อส่งน้ำมันเอง แถมมีร้านค้าปลีกเป็นของตัวเองด้วย เหตุผลง่ายๆ คือถ้าเราต้องซื้อทุกอย่างจากคนอื่น เราก็จะถูกเขาบีบเรื่องราคาได้ แต่ถ้าเราทำเองได้ทุกอย่าง เราก็จะประหยัดต้นทุนได้มหาศาลนั่นเองค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจในปัจจุบัน เทสลาก็ใช้เทคนิคแบบเดียวกันค่ะ พวกเขาไม่ได้แค่ประกอบรถยนต์ แต่ทำทุกอย่างตั้งแต่แบตเตอรี่ ซอฟต์แวร์ แม้กระทั่งระบบขายรถเองเลย เทคนิคที่ 2 Economies of Scale จอห์นเข้าใจหลักการง่ายๆว่า ยิ่งผลิตเยอะต้นทุนต่อหน่วยยิ่งถูก เขาสร้างโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก โรงงานโรงงานหนึ่งเขาผลิตได้วันละ 1,500 บาร์เรล ในขณะที่โรงงานของคู่แข่งผลิตได้แค่วันละ 100-200 บาร์เรลเท่านั้น ผลลัพธ์คือเขาขายน้ำมันได้ถูกกว่าคู่แข่งมาก แต่กำไรต่อลิตรกลับสูงกว่า นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า win-win situation ค่ะ หมายความว่าลูกค้าได้น้ำมันถูก ส่วนเขาได้กำไรเยอะ เหมือนกับ 7-Eleven ที่มีสาขาเยอะ เลยต่อรองราคากับซัพพลายเออร์ได้ดี จึงขายได้ถูกกว่าร้านชำทั่วไปนั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 3 การซื้อกิจการแบบ strategic เรียกได้ว่าจอห์นฉลาดมากค่ะ แทนที่จะแข่งขันกับคู่แข่งจนตายกันไปข้าง เขาเลือกที่จะซื้อกิจการคู่แข่งมาแทน ในปี 1872 คู่แข่งของ Standard Oil ในรัฐโอไฮโอจำนวน 26 แห่ง ตกเป็นของเขาไปแล้ว 22 แห่งค่ะ แต่เขาไม่ได้ซื้อแบบบังคับนะคะ เขาใช้กลยุทธ์ที่ว่าเขาจะลดราคาน้ำมันในพื้นที่ที่คู่แข่งทำธุรกิจอยู่ จนคู่แข่งขาดทุนหนัก แล้วค่อยไปเสนอซื้อกิจการในราคาที่สมเหตุสมผล ฟังดูไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ แต่นี่คือ business strategy ที่บริษัทใหญ่ๆทั่วโลกยังใช้กันอยู่เลย เพียงแต่ในปัจจุบันมีกฎหมายควบคุมการผูกขาดเข้มงวดขึ้นค่ะ และในปี 1880 Standard Oil ของเขาควบคุมการกลั่นน้ำมันในอเมริกาถึง 90%นึกภาพดูสิคะ น้ำมัน 10 ลิตรที่ขายในอเมริกา 9 ลิตรมาจากบริษัทของเขาทั้งนั้นเลย สุดยอดมาก นอกจากนี้เขาได้ย้ายสำนักงานใหญ่ของ Standard Oil ไปนิวยอร์กและเริ่มขยายไปต่างประเทศ บริษัทของเขาไม่ได้มีแค่โรงกลั่น แต่ยังมีโรงงานผลิตกระป๋อง โรงงานผลิตถังน้ำมัน โรงงานเคมี และแม้กระทั่งบริษัทประกันภัยเพื่อประกันสินค้าของตัวเอง แต่ความสำเร็จนี้ก็มาพร้อมกับการต่อต้านจากสาธารณชนด้วยค่ะ คนเริ่มตราหน้าการทำธุรกิจของเขาว่าเป็นการผูกขาด นักหนังสือพิมพ์เขียนบทความโจมตีเขาอย่างหนัก แต่ถึงแม้จะถูกต่อต้าน แต่เขายังคงยึดมั่นในหลักการของตัวเอง เขาเชื่อว่าการรวมธุรกิจเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเศรษฐกิจ เพราะลดความสิ้นเปลืองและเพิ่มประสิทธิภาพ และที่สำคัญตั้งแต่ได้เงินเดือนแรก เขาบริจาคเงิน 10%ให้โบสถ์เสมอ ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามหลักศาสนาคริสต์อย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ แต่เมื่อหลายคนมองว่าจอห์นมีอำนาจมากขนาดนี้ การต่อต้านก็เริ่มเข้มข้นขึ้นค่ะ จนรัฐบาลอเมริกาเริ่มมีกฎหมายต่อต้านการผูกขาดอย่าง Sherman Antitrust Act ปี 1890 ออกมานั่นเอง และหลังจากที่ดำเนินธุรกิจด้วยตัวเองมานาน ตัวของ john d. rockefeller นั้นได้เกษียณตัวเองในปี 1902 ในวัย 63 ปีค่ะ และนอกจากความสามารถที่โดดเด่นในการทำธุรกิจ เขายังเป็นคนที่บริจาคเงินเพื่อการกุศลมากที่สุดคนหนึ่งเลยค่ะ โดยตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาได้บริจาคเงินไปไม่ต่ำกว่า 500 ล้านดอลลาร์ค่ะ ขณะที่เกษียณตัวเองในปีนั้นเขาทำเงินไปได้ 58 ล้านดอลลาร์ และจากการประเมินในปี 1913 พบว่า Rockefeller มีทรัพย์สินซึ่งหากคิดตามค่าเงินปัจจุบันจะอยู่ที่ 418,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 12.54 ล้านล้านบาท ทำให้ทรัพย์สินส่วนนี้ของ Rockefeller เกือบเท่ากับ 3% ของ GDP สหรัฐอเมริกาในปีนั้น และนั่นทำให้เขานั้นรวยกว่า Bill Gates ถึง 3 เท่า และรวยกว่าธนินท์ เจียรวนนท์เจ้าสัว CP และเป็นผู้ที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของไทย และในปี 1937 john d. rockefeller ได้เสียชีวิตลงในวัย 97 ปีค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคน เรื่องราวของ john d. rockefeller ในวันนี้ ไม่ใช่แค่นิทานของคนรวย แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ทรงพลังค่ะ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากโชคชะตาหรือการลอกเลียนแบบ แต่เกิดจากการวางแผน การอดทน และการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นค่ะ สิ่งที่ทำให้ Rockefeller พิเศษไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นการที่เขาเปลี่ยนน้ำมันที่หมดประโยชน์ให้กลายเป็นของที่ใช้งานได้จริง เรื่องราวชีวิตและธุรกิจของเขา ในด้านบวกเขาทำให้น้ำมันถูกลงและเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ช่วยขับเคลื่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม บริจาคเงินกว่าครึ่งหนึ่งของทรัพย์สิน ก่อตั้งมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลมากมาย และสร้างมาตรฐานการทำธุรกิจสมัยใหม่ แต่ในด้านลบ หลายคนมองว่าเขาใช้กลยุทธ์ที่ไม่เป็นธรรมกับคู่แข่ง และสร้างการผูกขาดต่อผู้บริโภค แต่ถ้าเราอยากลองเริ่มเปลี่ยนชีวิตแบบจอห์นบ้าง สิ่งที่คนธรรมดาอย่างเราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ คือเริ่มประหยัดและวางแผนลงทุน อาจจะลงทุนในหุ้นที่แก้ปัญหาจริงๆ สร้างความได้เปรียบที่แข่งขันยาก และอดทนมองระยะยาว แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลให้ดี ติดตามข่าวสารอยู่เสมอ ก่อนตัดสินใจลงทุนหรือทำธุรกิจนะคะ และเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะแกะรอยโลกลงทุนไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราว แต่จะช่วยเพื่อนๆ เป็นนักลงทุนที่เพียบพร้อมกว่าใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ